ชาวพุทธที่งมงายต้องช็อกสังคมอีกครั้งหนึ่ง จากการสรุปข่าวของเพจอรรถรส เอาแล้วคุณพุทธอภิวรรณโพสต์ว่า หลวงพ่ออลงกรณ์วัดพระบาทน้ำพุสั่งห้ามหมอบี ใช้ชื่อวัดเปิดรับบริจาคโดยเด็ดขาด หลวงพ่ออลงกตยืนยันว่ามีคำสั่งห้ามหมอบี ทูตสื่อวิญญาณ ใช้ชื่อวัดในการเปิดบัญชีรับบริจาคอย่างเด็ดขาด โดยหมอบีเคยมาขออนุญาตเปิดบัญชีเพื่อรับบริจาคและนำเงินมามอบให้กับวัด ต่อมามีคนร้องเรียนหลายราย หลวงพ่อจึงสั่งห้ามใช้ชื่อวัด หรือว่าชื่อมูลนิธิ หรือแม้แต่ชื่อของหลวงพ่อไปใช้ในการรับบริจาคใด ๆ ทั้งสิ้น ทางด้านของเลขาเก่าของหมอบียืนยันกับทีมข่าวว่าบัญชีต่างๆ หมอบีเป็นผู้มีสิทธิ์ในการเบิก และก่อนหน้านี้มีการเบิกจริง เบิกเงินเป็นหลักล้าน ยืนยันว่าเงินบริจาคถูกนำไปมอบให้กับวัด แต่ยังไม่สามารถตอบได้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น คุณพุทธอภิวรรณได้ระบุว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมกับหมอบีและทีมงาน ซึ่งตอนนี้อ้างว่าป่วยและอ้างว่ามีการผ่าตัด แต่สังคมก็มองว่าน่าจะเป็นการแกล้งป่วยหรือไม่ หมอบีคือใคร มี่ก็งงว่าหมอบีคือใคร ในฐานะที่เราก็ไม่ได้เป็นคนที่ติดตาม หรือว่าคนที่งมงาย หมอบี หรือว่าทูตสื่อวิญญาณมีชื่อจริงว่าเสกสรรทรัพย์สืบสกุล มีเชื้อสายจีนบ้านอยู่ในกรุงเทพ เรียนจบโททางด้านการเงินจากอเมริกา เขาเริ่มเห็นสิ่งลี้ลับมาตั้งแต่เด็กในช่วงเทศกาลสารทจีนที่บ้าน ซึ่งเขาเล่าว่าเขามักจะเห็นสิ่งที่ไม่มีใครได้เห็น ในขณะที่ตั้งวงกินข้าว จากเหตุการณ์นี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจและจุดเริ่มต้น ให้เริ่มศึกษาชีวิตหลังความตุยอย่างจริงจัง โดยเริ่มช่วยเหลือผู้คนจากสิ่งลี้ลับตั้งแต่อายุ 17 จนมีชื่อเสียงและได้รับเชิญไปช่วยเหลือในหลายประเทศ เขาย้ำเสมอว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่คือสติและเหตุผลในการสื่อสารเพื่อช่วยเหลือดวงวิญญาณเหล่านั้น ให้ปล่อยวางอย่างสงบ เขาไม่ได้นำเสนอในเรื่องของวิญญาณในการหลอกหลอน แต่พยายามสื่อว่าปัญหาส่วนใหญ่มาจากคนมากกว่าผี โดยเน้นแก้ปัญหาผ่านความเข้าใจไม่ใช่ความกลัว เขายังเป็นจิตอาสาช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยคนไร้บ้านคนที่มีปัญหาชีวิต นอกจากนั้นยังอุทิศตนเป็นเด็กวัดติดตามช่วยเหลือหลวงพ่ออลงกตแล้วก็เปิดรับบริจาค ในวันที่ 26 ที่ผ่านมาได้พูดเป็นนัยๆว่าเวลาอาจจะเหลือน้อยแล้วอาจจะไปที่ชอบที่ชอบเร็วๆนี้ทำให้แฟนคลับเป็นห่วงและเกิดความกังวลใจ อย่างไรก็ดีก็มีข่าวของการเจ็บป่วยออกมา สุดท้ายมีการแฉว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาครวมทั้งหลวงพ่ออลงกตออกมาประกาศห้ามใช้ชื่อหลวงพ่อหรือชื่อวัดในการเปิดรับบริจาคเงิน แสดงว่าน่าจะมีมูลเกี่ยวกับเรื่องของการฉ้อโกงยักยอกหรือไม่